สวัสดีครับแฟนเพจเนชั่นสุดสัปดาห์รวมถึงช่อง YouTube NationWeekend นะฮะ วันนี้วันสิ้นเดือนนะพี่แม็กวันที่ 31 สิงหาคม เป็นวันเริ่มต้นของหลายคน แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของหลายคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองในตำแหน่งที่นั่งมาอย่างยาวนานพี่แม็กโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะฮะที่ ได้เข้าไปยังทำเนียบรัฐบาล เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า เป็นวันสุดท้าย ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี หลังจากนี้อาจจะได้เข้าไปแวะเวียน ทำเนียบรัฐบาลแต่เป็น อาจจะต่างกรรมต่างวาระไปจากเดิมนะพี่แม็กถ้ายังได้เข้าไปปฏิบัติภารกิจบางอย่างในทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์พี่แม็กวันนี้ก็เข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในทำเนียบรัฐบาลกราบลาขอพรขออวยพรให้ประเทศเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นครับพี่แม็ก
ครับก็นับว่าเป็น วันส่งท้ายจริงๆในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา9ปีผ่านไปจะว่านานก็นานจะว่าเร็วมันก็เร็วนะพอวันนี้มาถึงก็
ครับ ครับ
จะเห็นบรรยากาศของ การล่ำลากันของพลเอกประยุทธ์แล้วรวมถึงข้าราชการในทำเนียบรัฐบาลซึ่งทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานรวมถึง
อืม
มีการทานอาหารกลางวันกันระหว่างสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลแล้วก็นายกรัฐมนตรีรวมถึงรองนายกและผู้เกี่ยวข้องหลายๆท่านก็บรรยากาศก็ชื่นมื่นนะ
ครับ
หนักนิดเบาหน่อยในช่วงที่ผ่านมาระหว่างการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนกับนายกก็เป็นธรรมดากระทบกระทั่งกันบ้างอาจจะมีคำถามที่อาจจะ
ครับ
อึดอัดใจที่จะตอบหรืออาจจะชวนให้พลเอกประยุทธ์หัวร้อนอะไรก็ตามแต่วันนี้มันก็ผ่านไปแล้วแล้วก็
ครับ
การเปลี่ยนผ่านจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ สู่รัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินมันค่อนข้างราบรื่นนะพี่ซัน
ครับ
คือลุงตู่แน่นอนแหละประกาศวางมือมานานแล้วใช่ไหมครับเป็นเดือนแล้วแต่วันนี้ก็วันส่งท้ายแบบเป็นทางการรวมถึงอีกคนหนึ่งพี่ซันพี่ใหญ่3ป
ครับ
วันนี้ก็ เหมือนทำท่าจะถอยจากอำนาจหรือเปล่าใช่ไหมพี่ซันอยู่ๆวันนี้ไปประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะว่า จะลาออกจากตำแหน่งสสนะพี่ซันนะ
ครับ ครับความจริงพี่แม็ก ถ้าความสัมพันธ์ยังดีอยู่ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ภาพวันนี้ถ้าให้มัน ลงจากหลังเสือกันอย่างชื่นมื่นลงจากหลังเสือกันแบบ ภาพพี่พี่น้องๆยังรักกันดีนะ พลเอกประวิตรอาจจะไปปรากฏตัวที่ทำเนียบรัฐบาลก็ได้นะเพราะอย่าลืมพี่แม็ก9 ปีของพลเอกประยุทธ์เช่นเดียวกันก็คือ9 ปีของพลเอกประวิตรเหมือนกันนะพี่แม็ก ฉะนั้น
ใช่
การไม่มีพลเอกประวิตรปรากฏตัวข้างกายพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ถึงแม้จะมีภารกิจแต่มันก็มีนัยยะทางการเมืองพอสมควรถึงแม้นะฮะพี่แม็กว่าทั้งลุงตู่ลุงป้อมอาจจะหลบฉากทางการเมืองแต่ว่าเครือข่ายอำนาจทางทหารเครือข่ายอำนาจที่วางกันมา9 ปีตั้งแต่ยุคคสช.ต่อด้วยยุครัฐบาลเลือกตั้ง พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ฝังรากอย่างลึกอยู่พอสมควรครับพี่แม็กเรียกว่ายังมี power อยู่เอาละถึงแม้จะถอยฉากทางการเมืองไปแต่
ครับ
power ในการขับเคลื่อนงานการเมืองหลังฉากยังพอมีอยู่ครับพี่แม็ก
โดยเฉพาะงานด้านความมั่นคงนะในกองทัพหรือในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องจับตาดูนะว่าบทบาทของสามป.โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ยังมีอิทธิพลอะไรหรือไม่ในฝ่ายความมั่นคงใช่ไหมครับโดยเฉพาะในกองทัพแล้วก็ตำรวจแต่
อืม ครับ ครับ
ในเมื่อวันนี้มาถึงเนี่ยพี่ซันผมก็คิดว่า หลายคนก็อาจจะ คิดไม่ถึงนะโดยเฉพาะในเครือข่ายของพี่น้องสามป.นะเพราะว่า หลายคนก็ยังคิดว่าหลังเลือกตั้งตัวเองจะสามารถอยู่ในอำนาจต่อไปได้แต่ในเมื่อมันไม่เป็นแบบนั้นเพราะ
อ่ะ ครับ
เมื่อต่างคนต่างเดินต่างคนต่างไปตั้งพรรคแล้วก็ผลเลือกตั้งออกมาอาจจะไม่ได้เป็นที
ครับ
่คาดหมายเหมือนที่คาดหมายนะผลลัพธ์ไม่ได้เป็นเหมือนที่คาดหมายก็ สถานการณ์มันก็เลย ทำให้มาถึงจุดนี้เร็วขึ้นกว่าที่หลายคนคิดหรือเปล่าใช่ไหมพี่ซันเพราะว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพอทั้งสามท่านอยู่ด้วยกันที่พลังประชารัฐเนี่ยขุมกำลังทุกอย่างมันแน่นไปหมดนะ
อืม
แต่พอมีพลังประชารัฐแล้วแยกมาตั้งรวมไทยสร้างชาตินอกจากจะต้องแข่งกันเองดึงคะแนนจาก ฐานเดียวกันแล้วมันยังต้องแข่งกับพรรคการเมืองอื่นๆอีกเยอะมันเลยผลลัพธ์อาจจะยังไม่เป็นที่ ต้องการเท่าไหร่มันเลยวันนี้อาจจะมาถึงเร็วกว่าที่คิดใช่ไหมครับโดยเฉพาะ
ครับ
ลุงป้อมนะพี่ซันโดยเฉพาะลุงป้อมเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คาดหมายว่าตัวเองมีโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30แต่วันนี้ก็คงต้อง ทำใจแล้วใช่ไหมพี่ซันคือวันนี้ก็เจอนักข่าว
<chuckles> ครับ
กระเซ้าไปหลายดอกนะ
อ่า
จะถามเรื่องการเมืองลุงป้อมก็ออกตัวเองเลยไม่เล่นการเมืองแล้ว เดี๋ยวก็จะไปลาออกจากสสอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็น่าจับตาเหมือนกันว่า อำนาจการบริหารจัดการภายในพลังประชารัฐต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรถึงแม้ลุงป้อมจะบอกว่าจะเหลือแค่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคอย่างเดียวแต่พอไม่มีอำนาจในฝ่ายบริหารนะพี่ซันเฮ้ยบารมีหรือว่าอะไรต่างๆนานามันจะ
ครับ
ค่อยๆแผ่วลงหรือว่าถูกลดทอนลงแล้วก็ต้องผ่องถ่ายไปให้ใครหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจนะพี่ซันนะ เพราะว่าลุงป้อมอยู่ในอำนาจนี่เกือบ10
ครับ
ปีเหมือนลุงตู่นะ เกือบ10 ปีนะ
ครับก็อย่างที่บอกพี่แม็ก วันแรกในการก้าวเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลทั้งสองคนคือวันเดียวกันนะ ฉะนั้น แต่วันนี้ลุงป้อมไม่ได้ออกจากทำเนียบรัฐบาลวันเดียวกับลุงตู่พลเอกประยุทธ์เมื่อกี้พี่แม็กแวะเวียนไปพูดถึงประเด็นที่บอกว่า วันนี้ในการ หมดอำนาจลงเนี่ยของทั้งลุงตู่ลุงป้อมเนี่ยมาเร็วเกินไปถูกต้องพี่แม็ก เพราะการวางสวให้โหวตนายกรัฐมนตรีได้2ครั้งเนี่ย2วาระเนี่ยวาระ5ปีเนี่ยก็ตีความว่าโหวตได้2ครั้งซึ่งก็เป็นเฉกเช่นนั้นแหละโหวตเมื่อปี62แล้วมาโหวตในปี66เป้าหมายตอนนั้นก็คืออยู่ถึงปี70นะพี่แม็ก ถ้าพูดกันตรงๆเป้าหมายคือปี70แต่ในเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดรอยร้าวทำให้ทั้งพี่และก็น้องแตกหักกันไม่มีใครคิดไม่มีใครเชื่อ
อืม อืม ครับ
แล้วไม่มีใครฟันธงด้วยพี่แม็กว่ารักกันมา 40-50 ปีแต่เมื่อถึงเวลาสมุนต่างๆลายล้อม บ่าวเป็นพิษ ลูกน้องเป็นภัยมันก็เลยทำให้พี่น้องสองปอเนี่ยโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยต้องแตกหักกันแยกกันเดินจนฟังภาพกันทั้งสองคนครับพี่แม็ก
อืมคือ
เรา พี่แม็กนักการเมืองพูดให้ฟังหลายคนนะถ้าสองคนนี้อยู่ด้วยกัน
เออ
ไม่มีอะไรมาโค่นล้มได้แต่เมื่อสองคนนี้
เออ
แตกหักกันเองก็เท่ากับว่าสองคนนี้แหละโค่นล้มกันเองพี่แม็ก
เออ คือใช่พี่ซันพูดถูกคือนักการเมืองหลายคนพูดตรงกันว่าถ้าสามปอยังเหนียวแน่นนะน่ากลัว
ครับ
ยังน่ากลัว
อ่า
แต่พอแยกกันเดินปุ๊บไม่มีใครกลัวแล้วต่างคนลุยเต็มที่สู้เต็มทางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็
ครับ
คืองานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลานะพี่ซันนะ
ครับ
ก็
<laughs> เพียงแต่เพียงแต่เขา
คือ จริงๆอ่ะเป้าหมาย
เพียงแต่เขาคิดว่าปี 70ไอ้นี่มันปี66
มาเร็วไปหน่อย เออ เออไม่พี่ซันบางคนเนี่ยมองข้ามช็อตเกินปี 70 ไปด้วยนะการวางโครงสร้างอะไรต่างๆของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สมัยคสชเนี่ยการมียุทธศาสตร์ชาติการมีสวโหวตได้2
อ่า
ครั้ง
ครับ
คนก็มองกันเหมือนกันนะว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ถึง20 ปี ก่อนหน้านี้จำได้ไหมมันมีคนมองเหมือนกันนะเพราะว่ายุทธศาสตร์ชาติอาจจะตีกรอบอะไรไว้แล้วว่ามันเอื้อกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เท่านั้นแต่วันนี้มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาเป็นที่ชัดเจนแล้วก็
<chuckles> อ่า ครับ
รายชื่อคณะรัฐมนตรีใหม่นายกคนใหม่ก็ค่อนข้างชัดแล้วนะพี่ซันนะโดยเฉพาะตำแหน่งนายกคือคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่30แต่
ครับ
รายชื่อคณะรัฐมนตรีพี่ซันก็ สายข่าวในทำเนียบก็บอกนะว่า จะมีการนำขึ้น ทูลเกล้าในวันพรุ่งนี้แล้ว ซึ่งก็สอดคล้องกับวันนี้ที่คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมครับเพราะว่า
อ่า ครับ
ก็ได้ยินมาว่าทางทำเนียบโดย สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีพร้อมหมดแล้วพี่ซัน
<coughs> ครับ
พร้อมหมดแล้ว
อ่า
คือ
อ่า
อยู่ที่วันวอเวลานอว่าจะมีการ โปรดเกล้าเมื่อไหร่อะไรอย่างไรรวมถึง
ครับ
ให้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ก่อนเริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อไหร่ทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีพร้อมแล้วซึ่ง แนวโน้มก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะพี่ซันเพราะว่า
อืม
มีกระแสข่าวบอกมาเหมือนกันว่า ทุกคนก็กรอกประวัติเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
เสร็จสิ้นบางคนที่อาจจะมี คำถามนิดหน่อยถึงคุณสมบัติอดีตที่ผ่านมาก็ชี้แจงหักล้างกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีคนกระซิบให้ฟังว่า รายชื่อก็ เหมือนกับที่สื่อมวลชนนำเสนอนั่นแหละ สื่อแม่นกว่า
ครับ
สายข่าวอีกอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็เท่ากับว่า แนวโน้มครม.เศรษฐาหนึ่งก็ ไม่น่าจะมีอะไรผิดแผกไปจากที่เราแล้วก็สื่อหลายสำนักนำเสนอนะก็น่าจะสอดคล้องแต่ก็อาจจะมี
อืม ครับ
พลิกโผนะที่สุดท้ายนะตราบที่ยังไม่มีการทูลเกล้าอะไรก็พลิกขึ้นได้ตลอดเวลานะพี่ซันต้องรอดู
อ่า ครับ ครับ ครับซึ่งต้องรอจับตาดูว่าโผครม.จะออกมาอย่างไรครับพี่แม็กซ์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวล อยู่ใน เขาเรียกอยู่ในการ control ของ พรรคเพื่อไทยการ control ของตระกูลชินวัตรอำนาจ เปลี่ยนมือกลับไปอยู่ในพรรคเพื่อไทยแล้วก็ตระกูลชินวัตรนะฮะแต่ว่า ก็มีเดิมพันสูงพอสมควรอย่างที่เราพูดกันหลายครั้งนะฮะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็เสียสัจจะ ในการหาเสียงไม่ร่วมกับพรรคสองลุงไม่ร่วมกับพรรคลุงป้อมแม้คุณหมอชลน่านศรีแก้วจะ ฮาราคีรีตัวเองนะพี่แม็กสังเวยตัวเองด้วยการลาออกจากเก้าอี้ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่นะฮะ
หัวหน้าพรรค
บรรดาโซเชียลมีเดีย ก็ยังมีข้อกังขาว่าการลาออกจากพรรคหัวหน้าพรรคเนี่ยเพื่อไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยมันก็ ยังไงพี่แม็กมันก็
อืม
ไม่สามารถทดแทนกันได้ ถ้าแน่จริงออกจากหัวหน้าพรรคออกจากสสไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยอันนั้นคนจริงมันก็เลยมีการมาเปรียบเทียบกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในการลาออกจากหัวหน้าพรรคและลาออกจากสส
อืม อืม อืม
เมื่อครั้งที่พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้นะฮะ
อืม อืม ครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณหมอชลน่านนะถ้ามองในแง่บวกนะพี่ซัน
ครับ
ไม่ได้มองหมายความว่า คนที่พยายามเรียกร้องให้ลาออกแล้วก็ไม่รับตำแหน่งก็เป็นโชคดีของคุณหมอที่ตรงที่ว่า
อืม
จริงอยู่ที่ประกาศลาออกถ้าพรรคเพื่อไทยร่วมกับพรรคสองลุงแต่ไม่ได้ประกาศนะว่าจะไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีก็โชคดีไป
พี่แม็กพี่แม็ก
ใช่ไหมครับเท่ากับว่าไม่มีอะไรผิดคำพูด
พี่แม็ก พี่แม็กผมถามนิดนึงเก้าอี้หัวหน้าพรรคกับเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยถ้าเป็นพี่แม็กเลือกเนี่ยพี่แม็กเลือกอะไรผมเลือกเก้าอี้รัฐมนต้รีนะ
โอ้ โอ โอ้ครับ แหมไม่ต้องตอบก็รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนโอ้โห
ครับ
พี่ซัน
ครับ
ก็ผมคิดว่าตำแหน่งหัวหน้าพรรคอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรหรอก นะ
อืม
อาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรไม่เหมือนกับตำแหน่ง รัฐมนตรีนะ
ครับ
มันก็จะถูกจารึกเป็นเกียรติประวัติติดตัวคนคนนั้นนะว่าเฮ้ยเคยดำรงตำแหน่งอะไรมาเป็นเกียรติประวัติกับวงตระกูลนะแล้วก็โอกาสนี้มาถึงคุณหมออีกรอบแล้วสำหรับเก้าอี้รัฐมนตรีซึ่งถ้าไม่ผิดโผก็
อืม ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมพี่ซันสำหรับ
ครับ
พี่หมอชลน่านศรีแก้วก็ต้องติดตามดูว่าจะมีแรงเสียดทานหรือว่าแรงกดดันจากสังคมหรือว่าโซเชียลขนาดไหนนะว่า ลาออกหัวหน้าไม่พอมันต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่าก็น่าสนใจแต่ทีนี้พี่ซันที่ลุงป้อมบอกว่าปิดป่าเนี่ย
ครับ
มันยังไงวันนี้ปิดป่าเพราะว่าที่ผ่านมา
อ่า
สื่อมวลชนก็รายงานเยอะนะว่าป่าลอยต่อป่าลอยต่อเอะอะก็ป่าลอยต่อนะ
ครับ
วันนี้ปิดป่าแล้ว
ครับตำนานของป่ารอยต่อก็คือ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะที่อยู่ของพลเอกประวิตรนี่คือ บริเวณ แถวถนนวิภาวดีนะฮะร.1 รออยู่ในขอบเขตของรั้วทหารนั่นแหละฮะไม่ใช่ป่าไม่ใช่ อะไรนะฮะเป็นชื่อเรียกของ มูลนิธิป่ารอยต่อ5จังหวัดนะฮะซึ่งพลเอกประวิตรนะฮะก็ เป็นประธานมูลนิธิดังกล่าวนะฮะซึ่งก็ เข้าไปช่วยเหลือเข้าไป ดูแลผืนป่า5จังรอยต่อ5จังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานนะฮะ ในพื้นที่ ร21ที่เคยสังกัดอยู่นะครับพี่แม็ก
ภาคตะวันออก
ภาคตะวันออก
ค่อนไปทางอีสานอะไรทำนองนั้น
ใช่ฮะ
ครับ
ใช่ฮะซึ่ง ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ พลเอกประวิตรรวมถึงพลเอกอนุพงศ์พลเอกประยุทธ์เติบโตมาด้วยกันนะฮะซึ่งก็เป็นพี่ใหญ่ฉะนั้นมูลนิธิป่ารอยต่อเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือมูลนิธิที่ยังประโยชน์แต่ว่าช่วงหลัง
อืม อืม
9 ปีหลังเนี่ยโดยเฉพาะหลังการเลือกตั้งปี 2562 เนี่ยมูลนิธิป่ารอยต่อ เรื่องอำนาจอย่างมากเปิดบ้านเปิดป่าให้กับบรรดานักการเมืองให้กับบรรดา deal maker ทางการเมืองต่างๆเข้าไปพูดคุยเข้าไปวางเกมเข้าไปเซตแผนเข้าไปช่วยกันขับเคลื่อนบริหารงานของประเทศนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ผมว่าดีไม่ดีเนี่ย การประชุมในมูลนิธิป่ารอยต่อของแกนนำพรรคพลังประชารัฐเนี่ยประชุมกันที่ป่ารอยต่อเนี่ยมากกว่าที่พรรคอีกนะพี่แม็ก ฉะนั้น
<laughs>
ฉะนั้นป่า
ก็ มันมีฟังก์ชันมากกว่างานอนุรักษ์ป่า ตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งมูลนิธิใช่ไหมพี่ซันคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนออฟฟิศส่วนตัวของ
ครับ อืม
พลเอกประวิตรด้วยเหมือนกันนะนอกจากงานมูลนิธิเรื่องอนุรักษ์ป่ารอยต่อ5จังหวัดตามชื่อก็ยังใช้เป็น
ครับ อืม
ออฟฟิศในการบริหารจัดการงานการเมืองด้วยเหมือนกันคนเข้าคนออกใครจะมาพบใครจะมาปรึกษาหารือมาประชุมอะไรก็เข้ามาที่นี่รวมถึง
ครับ ครับ
งานการเมืองงานราชการอะไรที่ต้องบริหารหรือว่าประชุมอะไรกันหลายครั้งก็มาประชุมกันที่นี่แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนงานการเมืองโดยเฉพาะ
ครับ
ตั้งแต่มีพรรคพลังประชารัฐมาเลยพี่สันใช่ไหมครับ
ครับ ครับเวลา
ก็
ผมถามข่าวจากพี่แม็กนะพี่ เวลามีข้อมูลมาแชร์กันเนี่ย พี่แม็กชอบพูดคำหนึ่งนะ เอ้ยเข้าป่าเข้าป่ากันเข้าป่ากัน
อ๋อแหล่งข่าวแหล่งข่าว
หมายถึงบรรดานักการเมืองเข้าป่ากันนะฮะเข้ามูลนิธิป่ารอยต่อไม่ได้ไปอยู่ในป่านะ
<laughs> ครับ เนี่ยป่าในความหมายนี้ก็คือเหมือนเป็น
ครับ
ศูนย์กลางหรือว่าออฟฟิศของพลเอกประวิตรในการบริหารจัดการงานการเมืองซึ่งถูกใช้เป็นหลักเลยนะในช่วงหลังก็วันนี้ก็เจอนักข่าวเหมือนที่เล่าในช่วงต้นนะครับว่าพลเอกประวิตรบอกว่าเตรียมจะลาออกจากสสแล้วก็เจอนักข่าวกระเซ้าซึ่งนักข่าวหลายคนก็ติดตามทำข่าวพลเอกประวิตรมาตั้งแต่ทำงานตั้งแต่รับราชการในกระทรวงกลาโหมนะพี่ซันตั้งแต่ยังไม่เกษียณก็หลายคนก็คุ้นเคยก็พยายามกระเซ้าพลเอกประวิตรว่าเมื่อไหร่จะได้กินฝีมือผัดซีอิ๊วของลุงป้อม
อ่า ครับ อืม ครับ ครับ
อยากเข้าไปกินที่ป่าใช่ไหมครับให้ลุงป้อมผัดซีอิ๊วให้ชิมหน่อย
ครับ
เป็นเหมือนแมตช์อำลาอะไรกันบางอย่างใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ทิ้งทวนอะไรอย่างเงี้ยลุงป้อมก็ตอบแบบทีเล่นทีจริงนะปิดป่าแล้ว ปิดป่าแล้ว
<laughs>
<laughs> เหลือแต่งานมูลนิธิแล้วเราไม่เล่นการเมืองแล้วอะไรทำนองนี้ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรื่องวันนี้ซึ่งพี่น้องสองปอก็
ครับ อืม ครับ
เหมือนอำลา อย่างเป็นทางการไปแล้วหนึ่งสำหรับพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมครับเหลือพลเอกประวิตรนี่แหละที่อาจจะยังต้องปักหลักรักษา
ครับ
สภาพกลุ่มสภาพความเป็นพรรคพลังประชารัฐไว้ก่อนด้วยการนั่งตำแหน่งหัวหน้าพรรคแต่ว่า
ครับ
บารมีแล้วก็อำนาจมันอาจจะไม่ได้เป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ลูกพรรคแล้วก็
อืม
พรรคอื่นๆด้วยหรือเปล่าใช่ไหมครับในวันที่ไม่มีตำแหน่งในฝ่ายบริหารเนี่ยก็น่าสนใจนะพี่สันว่า
ครับครับ
ในจังหวะลงหลังเสือของลุงป้อมจะเป็นยังไงนะ
ซึ่ งพี่แม็กต้องยอมรับนะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยหากไม่มีลุงป้อมเนี่ย โอ้มันเหมือนสภาพพรรคก็พูดได้เต็มปากนะพี่แม็กโอกาสที่พรรคจะแตกมีสูงเพราะที่ผ่านมาลุงป้อมคือศูนย์กลางในการเชื่อมโยงยึดโยงของทุกกลุ่มถึงแม้พี่แม็กพูดกันตรงๆว่า
อืม อืม
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ น้องป๊อตของพี่ป้อมเนี่ยเปิดหน้าออกมาเล่นนะฮะแต่
อืม
บารมีการยอมรับแล้วก็ เขาเรียกอะไรพี่แม็กแล้วก็ สิ่งที่นักการเมืองไว้วางใจเนี่ยมีน้อยกว่าลุงป้อมแน่นอน ลุงป้อมคือศูนย์กลางของพรรคพลังประชารัฐโดยแท้จริงฉะนั้น พรรคพลังประชารัฐที่เราบอกกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยว่าเป็นกลุ่มก้อนทางการเมืองมารวมพลังกันเพื่อที่จะส่งเสริมลุงป้อมส่งเสริมลุงตู่หลังจากนี้ถึงแม้บิ๊กบอสถึงแม้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะมี power ในพรรคแต่
อืม
ผมว่าการ control คนในพรรคทั้ง 40 คนเนี่ยไม่เป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกันอย่างแน่นอนพี่แม็กเพราะว่ามันยังมีกลุ่มก้อนหลายกลุ่มฝังอยู่ในพรรค
อืม คือสภาพ บริบทของพลังประชารัฐจากนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่เหมือนเดิมนะพี่ซันเพราะว่าจริงอยู่ว่าช่วงก่อนหน้านี้มันมีศึกในเยอะไปหมดเพราะว่าความที่หลายกลุ่มหลายที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีเคมีมันไม่ตรงกันใช่ไหมครับมันอาจจะความคิดความอ่านหรือว่าอะไรต่างๆมันไม่สอดคล้องไม่ซิงก์กันมันก็เลยกระทบกระทั่งแล้วก็ขัดแย้งกันบ้างแต่มันก็ยังพอไปกันได้อยู่ในระดับหนึ่งแต่พอหากวันที่
ครับ ครับ ครับ
พลังประชารัฐไม่มีพลเอกประวิตรเนี่ยก็น่าสนใจนะเพราะว่าที่ผ่านมา ลูกพรรคเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านายป้อม
ครับ
ลูกพรรคจะเรียกว่านายป้อม
ครับ
นายป้อมเนี่ยใจดีเมตตาขออะไรก็ได้ขออะไรก็ได้
อืม
ก็หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วก็มีความใกล้ชิดกับสสก็ค่อนข้างพอสมควรนะถ้าไม่ถูก
ครับ
กีดกันไม่ให้เข้าพบนู่นนี่นั่นเพราะมีบางช่วงเหมือนกันก็ถูกมองว่า
อืมอืม
โอ้เข้าพบยากลำบากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับ
ก็ยังเข้าพบได้ก็ยังพูดคุยแล้วก็ ตกลงทำความเข้าใจขาดเหลืออะไรก็บอกนายป้อม ก็จะดูแลให้อะไรก็ว่ากันไปแต่ทีนี้เนี่ย
ครับ
ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณซึ่งวันนี้ก็เปิดหน้าเต็มตัวแล้วว่าเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคมีความ ยึดโยงหรือว่าเชื่อมโยงกับสสในพรรคมากแค่ไหนก็ไม่ทราบนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็ถูกมองว่า คอยช่วยงานอยู่เบื้องหลังอะไรก็ตามก
อืม
็ไม่แน่ใจว่าจะมีความผูกพันกับผู้แทนแล้วก็แกนนำพรรคคนอื่นๆแค่ไหนใช่ไหมครับก็
ครับ
น่าสนใจว่า ตำนานลุงป้อมปิดป่าลุงตู่อำลานายกเนี่ย
ครับ
มันจะมีบริบทไหนเข้ามาแทนที่ใช่ไหมครับในเมื่อสามปอค่อยๆเฟดตัวเองออกจากอำนาจและรวมถึงอีกปอหนึ่งปอป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็อำลาข้าราชการกระทรวงมหาดไทยไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมพี่สัน
ครับ ครับ
ก็เห็นบอกว่าหลังจากนี้ก็จะไปดูแลสุขภาพร่างกายตามที่ควร จะเป็นไม่มีแต่ไม่มีหลานให้ไปเลี้ยงนะ
ครับ อืม <laughs>
ลุงป๊อกไม่มีหลานให้ไปเลี้ยงไม่เหมือน
อืม
ลุงป้อมนะลุงป้อมนี่น่าจะหลานหลายคนอยู่ก็
ครับ
ยังมีบทบาท น่าจะ มีบทบาทในทางการเมืองตรงนี้แหละตรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนี่แหละเหลืออยู่คนเดียวเหลืออยู่งานเดียวแล้วพี่ซันก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงต่อนะ
ครับ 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 ครับธรรมดาพี่แม็ก สัจธรรมทางการเมืองมีขึ้นหลังเสือก็ต้องมีลงหลังเสือพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันครับพี่แม็กแล้วก็ตกทุกวันเช่นกันเช่นกันนะอำนาจทางการเมือง
อืม อืม
มีได้ย่อมเสียไปได้ถึงแม้ ทั้งสามปอนะฮะพยายามทำพรรคทหารพรรคพลังประชารัฐอยู่ให้นานที่สุดแต่สุดท้าย สนิมเกิดแต่เนื้อในตนครับพี่แม็ก
อืม
มันก็เซาะบั่นทอนคนการเมืองด้วยกันเองพี่น้องที่ว่ารักกันยังแตกแยกกันวันนี้
อืม
ลุงตู่อำลาไปแล้วลุงป้อมประกาศปิดป่าหลังจากนี้ต้องติดตามว่าเครือข่ายอำนาจทางการเมืองเปลี่ยนมือไปอยู่ในฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยตระกูลชินวัตรจะรักษามันได้นานแค่ไหนหรือจะต้องเสียอำนาจทางการเมืองให้กับอีกขั้วหนึ่งหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้นะพี่แม็กอาจจะเป็นกลุ่มอื่นกลุ่มใหม่หรือว่าอาจจะเป็นพรรคก้าวไกลก็ได้การเมือง
อืม
มีความเคลื่อนไหวสนุกสนานและก็น่าติดตามอย่างยิ่งครับพี่แม็กซึ่งผมกับพี่แม็กก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ อินไซต์ทางการเมืองในทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์เวลาทุ่มครึ่งโดยประมาณครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ